ถ้าอยากขับรถต้องเรียนเสียก่อนส.สะพานมอญสอนให้ได้ผล ถ้าหากท่านคิดจะฟิต
โรงเรียนนี้ก็จริงๆเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี 2490 เป็นการเรียนแบบเหมาไม่จำกัดครั้ง ค่าเรียน 15 บาท สมัยก่อนในโรงเรียนสอนขับรถสมัยนั้นนะจะมีแต่รถ Jeep ทุกโรงเรียน เพลงส.สะพานมอญเนี่ยดังไปทั่วประเทศ จะร้องเพลงกันได้หมด
ถ้าอยากขับรถต้องเรียนเสียก่อนส.สะพานมอญสอนให้ได้ผล ถ้าหากท่านคิดจะฟิตเครื่องยนต์ขอเชิญทุกคนเรียนที่ส.สะพานมอญ
ทิตยาพรทาบทองค่ะ เป็นครูใหญ่ของโรงเรียนส.สะพานมอญซึ่งรับทอดกิจการต่อมาจากคุณพ่อคุณแม่ เราเป็นเจน 2 โรงเรียนนี้จริงๆเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี 2490 ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่สมรสกัน ได้เริ่มจากกิจการปั๊มน้ำมันเชล ซึ่งขายดีที่สุดในกรุงเทพ คุณพ่อเป็นคนที่ขยันนะคะก็เลยลองเปิดสอนขับรถที่ส.สะพานมอญตรงที่เป็นปั๊มน้ำมันเนี่ยคนก็นิยมมาเรียนค่าเรียน 15 บาท สอนจนกระทั่งขับได้ แล้วก็พานักเรียนไปสอบใบขับขี่จนกระทั่งปี 2497 ก็ได้จดทะเบียนอย่างเป็นทางการ ใบอนุญาตจัดตั้งโรงเรียนเนี่ยเดิมคุณพ่อของครูเนี่ยจัดตั้งโรงเรียนเป็นโรงเรียนสอนขับรถยนต์ส.สะพานมอญนะคะจริงๆแล้วอยู่ที่เลขที่ 13 ถนนเจริญกรุง จังหวัดพระนคร เรื่องการตั้งชื่อโรงเรียนเนี่ยคุณแม่ครูเนี่ยก็นึกว่าจะเอาชื่ออะไร สอมาจากชื่อคุณพ่อ คุณพ่อครูชื่อสวง ก็สอตัวย่อ แล้วก็เอา location คือสถานที่คือสะพานมอญก็สอจุดแล้วก็สะพานมอญเป็นส.สะพานมอญ อันนี้เป็นไอเดียของคุณแม่ สิ่งเด่นของส.สะพานมอญเนี่ยคือเป็นการเรียนแบบเหมาไม่จำกัดครั้ง คือ เรียนไปออกถนนเขาจะมีบอกว่าออกถนน 5 ชั่วโมง 5 วัน 5 วัน วันละชั่วโมงนะ 5 วัน เสร็จคุณต้องมาฝึกในสนาม มีความมั่นใจอ้าวสอบหรือยังไปสอบก็จบ เป็นอะไรที่ได้ใจ คนใครๆก็มาเรียน ถ้าไม่จำกัดครั้งก็เรียนแล้วมันก็ได้ผลใช่ไหมเนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้ที่ทำให้ส.สะพานมอญอยู่มายืนยาว ในสมัยก่อนเนี่ยรถบนถนนไม่เยอะ พอสมัครปั๊บนักเรียนออกถนนเลย แล้วสมัยนั้นก็มีแต่รถ Jeep ก็จะเป็นรถตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะ ที่ทหารอเมริกันเนี่ยมาตั้งฐานทัพที่ในประเทศไทย พอสงครามเลิกก็ทิ้งรถ Jeep วิลลี่เนี่ยเอาไว้เยอะ สมัยก่อนในโรงเรียนสอนขับรถสมัยนั้นนะจะมีแต่รถ Jeep ทุกโรงเรียน โรงเรียนเราก็มีอยู่ 8 คัน 10 คันอะไรเงี้ย เวลาครูสอนเนี่ยครูก็นั่งอยู่ทางขวาใช่ไหมบางทีในการเหยียบเบรกหรือคันเร่งอะไรเนี่ยครูก็จะสอดเท้าเข้าไปช่วยนะในรถ Jeep เนี่ยเวลาเหยียบเบรกครูบอกเบรกเบรกนักเรียนไม่เหยียบเบรกครูก็เอาเท้าเข้าไปเหยียบกับนักเรียนเลย ครูก็บอกว่าอ้าวปล่อยคันเร่ง นักเรียนไม่ปล่อยกดคันเร่ง ครูก็ต้องเอาเท้างัดคันเร่งออกมา คุณพ่อครูเนี่ยเป็นผู้นำในด้านที่เอานักเรียนมาเรียนในสนาม เมื่อก่อนตรงนี้เป็นสวนที่ใหญ่เนี่ยเนื้อที่ประมาณ 4-5 ไร่เป็นสวน ล้มสวนเป็นอะไรเป็นสนามฝึกขับรถ ซึ่งเป็นความประสงค์ของคุณพ่อครูจำคำที่คุณพ่อพูดได้ว่าโรงเรียนสอนขับรถเนี่ยต้องมีสนาม เพราะว่าอะไรนักเรียนไปขับนี่ก็มีพลาดนะคะท่านบอกว่าขึ้นโรงพักหมดทุกโรงแล้วแหละแล้วก็ตั้งแต่ มีสนามที่ให้นักเรียนฝึกถอยฝึกจอดฝึกอะไรเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้ขึ้น 2510 เรื่อยมาเนี่ยเจริญมากถึง 20-30 ปีดีมาตลอดค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกอะประชากรเพิ่มขึ้นแต่โรงเรียนที่ให้ความรู้น้อยทั้งโรงเรียนช่างน้อยมีโรงเรียนสอนขับรถที่เป็นตึกแถวอะไรเนี่ย เขาก็ตั้งตั้งกันขึ้นมา เพราะนั้นก็จะมีเราก็จะมีตัวแชร์ไป ส่วนแผนกเครื่องยนต์เนี่ย ที่ มัน drop ลงมาเพราะเนื่องจากว่ารัฐเนี่ยมีแผนพัฒนาประเทศที่จะมุ่งเน้นเรื่องอาชีพของประชากร รัฐจึงได้ตั้งมีโรงเรียนสารพัดช่างขึ้นมาอันนั้นคือจุดที่ทำให้แผนกช่างเครื่องยนต์เนี่ยเราไปต่อไม่ได้ นะคะและอย่างหนึ่งคือเทคโนโลยีในเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยไม่ใช่ก้าวเฉยๆนะก้าวกระโดด เรานิ่งอยู่ประมาณ10 กว่าปีค่ะแต่ก็ทำนะคะเพราะก็ยังมีคนมาเรียน แต่ว่าในการเรียนน่ะก็ไม่ได้อะไรหรอก เหมือนกับว่าเราชักทุนแล้วเผอิญครูก็ไปช่วยพี่ชายทำงานโรงเรียนอนุบาลนานาชาติอะไรด้วยจนตอนหลังเนี่ย เราว่างจากโรงเรียนแล้วโรงเรียนของพี่ชายก็มาบุกตรงนี้ ปุ๊บได้รับการรับรอง แหมเป็นอะไรที่ดีมากจริงๆแล้วมันโรงเรียนสอนขับรถมันฝังอยู่ในสายเลือดครูนะแต่มันยังไม่ได้ระเบิดออกมา เนี่ยพอได้รับการรับรองจากกรมการขนส่งแล้วเนี่ย มันได้ทำอย่างที่เราตั้งใจคือสนามสวยนะคะแล้วสอนนักเรียนแล้วเขาจบสำเร็จคือได้รับใบขับขี่ แล้วก็ได้รับความรู้ที่เราสั่งสม ในการสอนมานาน
ถ้าอยากขับรถต้องเรียนเสียก่อน
แหมเพลงนี้พอเปิดโอ้โหดังไปทั่วเมืองใครๆก็ร้องเพลงส.สะพานมอญได้ ถ้าเป็นรุ่นคุณพ่อหนูอ่ะหรือคุณตาคุณปู่ของหนูเนี่ยจะต้องรู้จักส.สะพานมอญแล้วก็ร้องเพลงได้เนี่ยอาจารย์สง่าทองจันทร์เนี่ยยังหนุ่มอยู่เลยนะฮะท่านได้ไปในห้องอัด ท่านบอกว่าเพลงโฆษณาเนี่ยผมเนี่ยไปกับ คุณพ่อคุณแม่ของครูเนี่ยท่านเล่าบอกว่าสมัยนั้นน่ะคุณนครมังคลายนน่ะเป็นคนที่ทำโฆษณาที่ดีที่สุดในสมัยนั้นแล้วก็ได้ร้องถ่านโฆษณาถ่านไฟฉายตากบก่อนส.สะพานมอญนะ คุณแม่ก็ ตกลงให้คุณนครเนี่ยทำเพลงโฆษณาร้องแล้วก็แต่งเพลงในราคา 10,000 บาทในสมัยนั้นนะ 10,000 บาทนะฮะ แล้วก็คุณนครก็นัดให้ไป อัดเสียงที่ ห้องอัดศรีกรุงที่เพลินจิตตอนนั้นน่ะ อาจารย์สง่าเล่าให้ฟังว่าคุณแม่ขอคุณนครดูเนื้อเดี๋ยวคุณนครขอดูเนื้อสิ คุณนครบอกว่ายังไม่ได้แต่งเลย <laughs> อาจารย์สง่าบอกว่าคุณแม่ชวนให้เรากลับดีไหมเพราะว่าอะไรชวนมานัดฟังเพลงที่ห้องอัดแต่ยังไม่ได้แต่งเพลงใช่ไหมคะ อ่ะก็ปรากฏว่าสักพักหนึ่งคุณนครก็มาเรียกให้เข้าไปฟังในห้องอัดนะคะเป็นการที่คุณนครเนี่ยแต่งสด แต่งสด แต่งสดแต่งเพลงสดนะไม่ได้มีเนื้ออะไรแต่งสดนะคะโดยที่คุณนครเนี่ย จะมีนักกีตาร์ฟิลิปปินส์หนึ่งคนนั่งคอยดีดกีตาร์แล้วเพลงที่คุณนครแต่งสดนักกีตาร์ก็จะดีดตาม นะคะเราก็นั่งฟังในห้องอัดมีการพูด นะพูดแล้วก็สลับกับเพลงประมาณ3 นาทีกว่า
อยากเรียนเครื่องยนต์ ส.สะพานมอญเลขที่13สี่แยกพระยาศรีถนนเจริญกรุงจังหวัดพระนคร
พออัดเสร็จเนี่ย จะมีการเบิ้ลเครื่องเพราะว่าอยากเรียนเครื่องยนต์ไปส.สะพานมอญต้องมีการเบิ้ลเครื่องก็ไม่รู้จะหาเสียงเครื่องยนต์ที่ไหนปรากฏว่าคุณนครเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่ง <laughs> ก็เบิ้ลเครื่องมอเตอร์ไซค์คลื่นคลื่นแล้วก็บีบแตรจากรถมอเตอร์ไซค์ของตนเองเพลงส.สะพานมอญเนี่ยดังไปทั่วประเทศทั่วประเทศ จะร้องเพลงกันได้หมดแล้วก็ชอบมากติดหูติดหูคนเนี่ยฮะ ซึ่งบางทีนักเรียนที่มาเรียนช่วงนี้บางคนคุณปู่คุณย่าพามานะคะ บอกโอ้ยผมคิดว่าส.สะพานมอญเนี่ยเลิกไปแล้วใช่ไหมโอ้ยสมัยก่อนเนี่ยผมฟังเพลงของคุณเนี่ยผมชอบมากเลย ตัวครูเองอ่ะคุณพ่อแม่ครูก็ไม่เคยบอกเลยว่าจะต้องมาทำแต่มันเกิดจากจิตวิญญาณของเราและเลือดเนื้อของเราที่เรา จะเรียกว่าเป็นบุญคุณของส.สะพานมอญก็ได้ที่เรา มีเงินไปเรียนหนังสือมีเงินอะไรก็จากรายได้ของโรงเรียนนี่แหละ ที่มาเป็น เลือดเนื้อของเรา
อยากเรียนเครื่องยนต์ ส.สะพานมอญเลขที่13สี่แยกพระยาศรีถนนเจริญกรุงจังหวัดพระนคร